สวัสดียามเช้าๆครับเพื่อนๆครับ สิ้นสุดการรอคอยนะครับ <laughs> หลัง ฝ่ามรสุมนะครับ ร้อนแรงติดต่อกันเกือบสิบวันนะครับเพื่อนๆก็เมื่อคืนเกิด ฝนตกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ช่วยลดอุณหภูมินะ ให้มันเย็นลงมาหน่อยนะครับ ก็ตกยังไม่มากนะครับก็พอประมาณพอให้ต้นไม้ที่เราปลูก ชุ่มชื้นนะครับ มาเดินดูสำรวจกันนิดนึงนะครับ มีต้นไม้ที่ตายหรือเปล่านะครับเพราะว่า มันแรงเหลือเกินนะครับร้อนแรงด้วยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะ ส่งสัญญาณ ว่าได้เข้าสู่ ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับ คงจะเริ่มทำนากันนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตนะครับ ต้นไม้เป็นไม้ป่านะฮะที่ผมปรับคันคูของขอบสระนะครับ เพื่อทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ว่าเติบโตไปหนึ่งฤดูกาลฝน เขาโตแค่ไหนนะครับ พวกนี้ก็เป็นไม้แดงนะครับก็สูงเมตรหนึ่งนะครับ ยางนานะครับ เป็นการปลูกแบบ ผสมผสานนะครับระยะถี่นะครับ ห่างกันครึ่งเมตรบ้างเมตรหนึ่งบ้างนะครับ เพื่อให้เกิด ป่าโดยเร็วนะครับต้นไม้จะแข่งกันแล้วก็ ยืดตรงนะครับ ส่วน เนื้อไม้อะไรไม่ต้อง <laughs> คำนึงนะฮะ <laughs> ถึงตอนนั้นเราก็ค่อยมาตัดมาสางนะครับมาตัดใช้นะครับ เลือกต้นที่ดีต้นที่สวยไว้นะครับ เห็นได้ชัดว่าต้นพยุงจะเติบโตกว่า ไม้ชนิดอื่น ในดินก้นบ่อนะครับเพื่อนๆนะครับ เขามีการ โตกว่าพืช ยางนาก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับรอบๆบ่อจะเป็นต้นพยุงนะที่โตเกินสองเมตรนะ เห็นต้นไม้ก็ สดชื่นนะครับเขียวขจี <laughs> ก็ทำให้หัวใจเราเบิกบานนะครับคนปลูกก็รู้สึก ชุ่มชื่นนะครับ เดินดูบรรยากาศนะครับ สระนี้ขุดเมื่อช่วงต้นปีก่อนนะครับสามสิบเอ็ดมกราคมนะครับแล้วก็ทำการ ปรับคันคูปรับอะไร ต้นไม้ลงปลูกก็อยู่ในช่วง ปลายมีนาเมษาพฤษภานะครับอ่าก็จะอยู่ราวๆนี้ต้นไม้โดยเฉลี่ยก็อ่ะหนึ่งปีนะครับเพื่อนๆอ่าขอบ คันคูก็ปลูกตะไคร้นะครับเป็นแนวนะครับ เพื่อป้องกันดินสไลด์อ่าตรงนี้จะเป็นแปลงนานะครับเว้นไว้ทำแปลงนานะครับ อ่าสระจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ น้ำฝนที่ตกลงมาในสวนนะครับก็จะไหลบังคับไหลลงมาที่แปลงนานะครับอ่าพอล้นจากแปลงนาเราก็มีท่อไว้นะครับขนาดสี่นิ้ว เพื่อเติมน้ำลงสระนะครับเพื่อนๆตอนนี้เป็นการ เอาที่นาประมาณสองไร่นะ เพราะว่า ปลูกข้าวก็ไม่ค่อยได้ผลนะครับ เป็นการ สมัยแม่ยายเขาให้ ดินผู้รับเหมาไปมาเข้ามาขุดเอานะมันเป็นที่โนนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นมันสูญเสียหน้าดิน เขาเอาดินไปขายเราก็ได้นาแทนนะครับ <laughs> ก็อ่ะ มาจริงๆก็มีที่ปลูกข้าวอยู่แล้วครับก็เลยมาทำการขุดสระเพื่อเอาน้ำเก็บน้ำในการหล่อเลี้ยงสวนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมปลูกไม้ผลด้วยนะครับ ในบริเวณบ้านนะครับ เราก็จะได้มีแหล่งน้ำนะครับเพราะถ้าทำการเกษตรไม่มีน้ำนี่จบเลยนะครับ ก็มีแหล่งน้ำแล้วก็ ทำการสร้างป่าขึ้นมานะครับก็คือปลูกไม้ป่าริมขอบสระนะครับ เพื่อให้เกิดระบบนิเวศนะครับ เพราะว่า โลกเราจะร้อนขึ้นทุกปีนะครับ พาเพื่อนๆมาดูต้นไม้ผมที่ผมปลูกนะครับ ก็มีทั้งโตบ้างไม่โตบ้างนะครับนะ ก็อาศัยเศษหญ้าเศษฟางนะครับ ใช้ศาสตร์พระราชาในการ เอ่อเรื่องการคุมดินนะครับ เพราะว่าดินก็ไม่ได้ดีไม่มีอะไรแล้วก็หอบ เศษหญ้าเศษใบไม้นะครับ ฟางนะครับที่อยู่ที่นานะครับมาทำการคุม นานๆเขาก็จะ เปื่อยย่อยเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้นะครับ ดูบรรยากาศเป็นไงครับเพื่อนๆ <laughs> ก็เขียวๆอย่างนี้มันก็สบายตาเนาะเออ เพราะว่า แถบอีสานเราตัดต้นไม้เยอะเหลือเกินนะครับ เห็นไหมครับ ช่วงหน้าแล้งมองไปนี่ไม่มีสีเขียวเลยนะครับ ก็เพิ่งจะมามีตอนตอนฝนลงมาเนี่ยแหละครับ ดูบรรยากาศชิวๆไปนะครับ ปีหน้า น่าจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ต้นไม้ ซ้ายขวาสูงเกินสักสองเมตรท่วมหัวเรานะครับ ก็จะบังแสงแดดนะครับ บังแสงแดดให้เราเวลาเราเรามาเดินนะครับ มันเป็น ภาพในความฝันในจินตนาการที่เราวางไว้ก่อนแล้วนะครับเออเราต้องการภาพแบบนี้เราก็มาสร้างนะครับมาทำอืม ต้นพยุงโตมากเลยครับเพื่อนๆนะครับ ปลา เรา สระเราก็เอาปลามาเลี้ยง <laughs> อ่ามันออกลูกออกหลาน จะเต็มสระแล้วนะครับ <laughs> เป็นปลานิลซื้อไว้พันตัวนะก็น่าจะขยายเยอะนะครับ เป็นบรรยากาศ การสร้างระบบนิเวศนะภายในที่อยู่อาศัยนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นบริเวณบ้านด้วยนะครับ ก็ปลูกบ้านในแปลงก็มีนา มีสระ นะครับมีสวนผลไม้นะครับ ครบองค์ประกอบแล้วนะมั้งนะ <laughs> เป็นไงครับเพื่อนๆบรรยากาศ อ่า ก็จะทยอยอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ จากเพจบ้านสวนน้องมาร์ชพี่ไม้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ